เป็น พระรูปเหมือน สมเด็จโตพรหมรังสี สำหรับ คนที่ ชอบไปเม้นเพจโน้นเพจนี้ อะไรที่ไม่ใช่ของตัวเองหรือที่ตัวเองไม่มีก็จะบอกว่า ของปลอมของปลอมนะ ก็ บอกดักคอล่วงหน้าเลยว่าปลอมนะปลอม นี่ก็ปลอม อืม คืออะไรที่มันอยู่ในมือคนอื่นปลอมทั้งนั้นนะแต่ถ้าได้อยู่ในมือของตัวเองเนี่ยของแท้นะ ทั้งที่หลายๆคนที่ เรียกตัวเองว่าเซียนพระ ทั้งหลายเนี่ย ก็มีอายุไม่กี่ปีเองนะเพิ่งจะลืมตาอ้าปากได้ไม่ถึงสามสิบปีเลย แต่ ล่วงรู้ไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะทั้งที่วัด ต้นเรื่องที่สร้างพระนั้นตัวเองก็ไม่เคยไป ไม่เคยรู้ด้วยซ้ำนะว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร แต่อยู่ในมือตัวเองไงแท้นะ ใช้คอมพิวเตอร์แกะบล็อกมาอย่างดีเลย แล้วก็ขายในราคาที่แพงๆนะ เราก็ไม่ว่ากันเส้นทางใครเส้นทางมันนะแต่เรารู้ว่าของในมือของเราคืออะไร นะ พระองค์นี้นี่อย่างน้อยๆนี่อยู่ในมือของผมมาห้าสิบปีแล้ว รับช่วงต่อเนื่องมา เป็น รูปเหมือนสมเด็จโตพรหมรังสี เขาเรียกว่ารุ่นวังหน้าวังหน้าสร้างสร้างโดยวัดพระแก้ว ประมาณ สองพันสี่ร้อยหก เพราะฉะนั้นพระองค์นี้ก็มีอายุประมาณร้อยกว่าปี จะจริงจะแท้ จะไม่แท้ อะไรตัดสิน เซียนพระตัดสิน เห็นไหม เพราะฉะนั้นของพวกนี้เนี่ยมันเป็น มันเป็นนามธรรม มันเป็นความรู้สึกทางใจ ใครรักใครชอบใครเขาเคารพบูชา แม้จะทำขึ้นมาเมื่อวานเนี่ยมันก็ดี ใช่ไหมเพราะว่าเป้าหมายของเขาคือ เขานำไปเพื่อเคารพกราบไหว้เขาศรัทธา เลื่อมใสในวิถีปฏิบัติของพระสงฆ์ องค์นั้น ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ไหนก็ตามแต่เพราะนั้น สามัญชนคนที่เป็นปัญญาชน จึงไม่มีสิทธิ์ไปก้าวล้ำสิ่งที่คนอื่นเคารพกราบไหว้ เขาจะกราบไหว้สิ่งไหนเรื่องของเขาจะปลอมจะแท้แต่เขาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนเขาไม่ได้ขอให้เรากิน ก็จบแล้ว เขาบูชาสิ่งไหนก็เป็นสิทธิของเขา เป็นเชือกถัก เมื่อก่อนนี่มี คล้ายๆกับเสี้ยนหมาก เต็มเลยที่มา รับมาใหม่ๆ ทีนี้ผมเอามาใส่กรอบใส่กรอบเอาไว้ มันก็ชื้นมันชื้นมันก็เลยขึ้น ขึ้นราขึ้นอะไรผมก็เลยเอาน้ำล้างออก แล้วก็แกะแกะออกจากกรอบ เพราะว่าอยู่ในกรอบมันชื้น อาจจะเกิดจากการอัดกรอบแล้วไม่ดีน้ำมันเข้าไปได้ ก็เลยแกะออกมาเปลือยๆอย่างนี้เลยก็มีส่วนที่เสียหายไปเพราะว่าเมื่อก่อนนี้มันจะมี เสี้ยนหมากเสี้ยนอะไรอุดอยู่ตรงเนี้ยคล้ายๆมีเศษไม้เศษอะไรอยู่อะ พอกอยู่ตรงเนี้ย แรกๆ ตอนนี้ก็ โดนล้างออกไปเยอะนะ ผมพูดตามตรงว่า นำพระองค์นั้นองค์นี้ติดตัวไปมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรหรือเปล่า ไม่มี ไม่เคยมี แล้วก็ไม่เคยเจอใครบอกห้อยพระองค์นั้นแคล้วคลาด อย่างงู้นอย่างนี้มีเสน่ห์เมตตามหานิยมโชคดีอะไรก็เรื่องของเขา นะแต่โดยส่วนตัวของผมผมไม่เคยเจอ ไม่เคยพบไม่เคยเห็น นะ ก็เป็นปกติธรรมดาแต่พกไปเพื่ออะไร เราบอกแล้วว่าเรามีเก็บไว้เพื่อสะสม เพื่อ ศึกษาแล้วก็เคารพในจริยะจริยวัตรของ พระสงฆ์ องค์นั้นๆนะเก็บไว้เป็นที่ระลึกให้ลูกให้หลานส่งต่อต่อไป ก็เท่านั้นเองคือเป้าหมายของเราเพราะนั้นใครจะบอกว่าปลอมก็ปลอม ใครจะบอกว่าแท้ก็แท้เราไม่ซีเรียสเพราะว่ายังไงเราก็ไม่ขายเราก็ไม่ปล่อยต่อ คือเป็นคนไม่ขายพระกินก็แล้วกันอย่างนี้นะคุณจะขายก็เรื่องของคุณ คุณจะปั่นราคาก็เรื่องของคุณแต่คุณอย่า ไปเหยียบคนอื่นว่าของอยู่ในมือคนอื่นปลอม นะทั้งที่ของคุณแกะบล็อกมาจาก อะไรก็ไม่รู้ของแท้ของปลอมก็รู้อยู่แก่ใจตัวเองนะเพราะนั้นเนี่ยก็ เคารพคำว่าศรัทธา ถ้าใครเขามีความศรัทธาด้วยใจมุ่งมั่น ที่แท้จริงก็ปล่อยเขา ก็มีเท่านั้นเองคนเรานะก็คือหนึ่งอย่าดูถูกอาหารการกินของผู้อื่น ว่าด้อยกว่าตัวเองสองอย่าดูถูกการศึกษาของผู้อื่นว่าด้อยกว่าตัวเอง สาม อย่าดูถูกสิ่งเคารพกราบไหว้ของผู้อื่น หรือความเชื่อของผู้อื่นว่าด้อยกว่าตัวเอง สี่อย่าดูถูกการแต่งตัวของผู้อื่นว่าด้อยกว่าตัวเองถูกกว่าตัวเอง เพราะสิ่งเหล่านี้คือชนวนเหตุ ของการเกิดสงครามของความขัดแย้ง คนเราเคารพในความเป็นปัจเจกชนเคารพในความเชื่อส่วนบุคคล ต่างคนต่างมีสิทธิ์ เราจะเคารพอะไรก็เรื่องของเราเขาจะนับถืออะไรก็เรื่องของเขาถ้าเขาไม่มาสร้างความเดือดร้อนให้เราก็จบ สังคมก็ ไม่เกิดสงครามไม่วุ่นวาย นะถ้าบอกหลวงพ่อกูดีกว่าหลวงพ่อมึงเมื่อไหร่แล้วก็ฆ่ากันตายใช่ไหมพรรคการเมืองที่กูนับถืออยู่นี่ที่กูชอบอยู่นี่ดีกว่าพรรคการเมืองของมึงก็ฆ่ากันตาย สังคมมันเป็นอย่างนั้นอาหารที่มึงกินอยู่มันสกปรกอาหารที่กูกินนี่สะอาดกว่า ก็ฆ่ากันตายใช่ไหมเพราะนั้น คนเรามันมีเหตุจำเป็นที่ต้องกินต้องใช้ ใช่ไหมมันมี เขาเรียกอะไรความเป็นอยู่ ที่สภาวะแวดล้อมที่แตกต่างกันคนเราไม่ได้คาบช้อนเงินช้อนทองออกมาทุกคนแต่ทุกคนมีเป้าหมายในการดำรงชีวิตเพื่อที่จะอยู่ได้เพราะฉะนั้น ถ้าเขามีความสุข ถ้าเขาไม่มารบกวนเรา ถ้าเขาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้สังคม เคารพเขาแค่นั้นเองจบ